พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1พงศาวดารบทที่10 ข้อที่ 13 ถึง 14 บันทึกว่า ซาอูลจึงสิ้นพระชนม์ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ของพระองค์ พระองค์ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์ในเรื่องที่พระองค์ไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระยาเวห์และยังทรงไปแสวงหาคำทำนายจากคนทรง และไม่ได้ทรงแสวงหาพระยาเวห์ พระยาเวห์จึงทรงประหารพระองค์เสีย และทรงยกราชอาณาจักรให้แก่ดาวิดบุตรเจสซี ข้อคิดจากพระวจนะ พฤติกรรมที่นำความเสื่อม 1. ความไม่ซื่อสัตย์ทั้งต่อพระเจ้า ต่อตนเอง และต่อเพื่อนมนุษย์ 2. การไม่เชื่อฟัง ไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า 3. การพึ่งพาคนทรง คำทำนาย วิญญาณที่อยู่ตรงกันข้ามกับพระเจ้า 4. การไม่แสวงหาพระเจ้าอย่างสุดใจ การไม่ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง เป็นเอก เป็นใหญ่ในชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ